ไปเก็บเห็ดกันค่ะมื้อนี้ มาเบิ่งกันผู้ใดมาเก็บเห็ดค่ะมื้อนี้ <laughs> พู้นนะคะพี่น้อง ผู้มาเก็บเห็ดอ่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พร้อมหรือยัง
พร้อมค่ะ
พร้อมแต่เมื่อคืนนี่บ่
อ่าฮะ
นอนก็บ่หลับปะนะพี่น้องงืดหลาย
มาเก็บผักน้ำค่ะบ่แม่นว่าเห็ดอย่างเดียว
เก็บผักน้ำ โอเค ไปสนะไป
เก็บผักน้ำค่ะ
มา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 พู้นน่ะสองป้าหลาน ฮอดหม่องมันแล้ว
โอ้พระดา
ฮอดหม่องมันแล้ว ฮอดหม่องมันแล้ว เบิ่งดู เบิ่งดู
นะ
รอเบิ่ง รอเบิ่ง รอดอกหนึ่ง
แจ๊บ
พอดอกหนึ่ง
น้องแจ๊บสิครับค่ะ
I don't know is this เหี่ยวน้อยหอยแนวกินนี่เหรอนี่ เออ อ๋อ มีดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง นี่
โอ้ over there แจ๊บ Yeah, right there.
โอ้ อือฮึ โอ้ บ่แม่น นึกว่ามันแม่น บ่แม่น
โอ้ โอ้บ่แม่น
<laughs> อู้ บ่แม่น มีบ่
โอ้ยา
โอ้ ผักกูดก็มี มีอยู่บ่พี่
นี่
นี่
มันเพิ่งออกไหมหนู
มันเพิ่งออกติเอาติได้เบิ่งดูล่ะ
มันเพิ่งโผล่ไหมเนี่ย
เบิ่งดู อ๋อ นั่นน่ะ ดอกน้อยๆนึง
โอ้ยามันกำลังขึ้นไหมหนู
ติ พวมออกติพี่
กำลังโพนแจ๊บตาดีค่ะ แจ๊บเห็นสองอะดิ
อืม
โอ้ได้วัน the big one.
โอ้ มันพร้อมขึ้น มันหัวก็ขึ้นดิพี่ โอ้ นั่นลมอยู่ มันใส่ได้อยู่บ่ล่ะ
ได้
ติ
แข็งกดเถอะ
อ๋อ
พูนพูนน่ะ ตั้งคุณมีเลยจุ
ว่าติ เดี๋ยวน้องเบิ่งทางนี้ก่อน เบิ่งดู
Over there, แจ๊บ
จุลีบ่ได้ลงไปนำเพิ่นค่ะ จุลีสิเบิ่งข้างบน พาพี่น้องเลาะข้างบนนี่ โอ้ พี่ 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 โอ้ <laughs> อย่าฟ้าวเก็บเด้อว่าซั่นพี่น้อง เพิ่นบอก สองดอก อยู่ข้างบนพี่ พู้นเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอา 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 โอ้ย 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 หม่น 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 บ่ได้ หม่น บ่ได้ อ้าว พ้อสองดอก เบิ่งดูพี่น้อง เบิ่งดู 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 โอ้ยทั้งปุ่นก็ได้ลายดอกอยู่พี่น้อง นี่นี่นี่นั่นดอกหนึ่ง นี่ก็อีกดอกหนึ่ง โอ้มีหลายอยู่ติพี่ หลายดอกอยู่ติ โอ้ย หัวก็ออกวะติ หัวก็สิเริ่มออกหนึ่งดอกพี่น้อง หัวก็สิโผล่ว่าซั่น ทั้งหนึ่งว่า นี่นะคะคุณ นี่ก็อีกดอกหนึ่ง สิให้เก็บบ่ สิให้เก็บบ่หรือสิขึ้นมาเก็บเอง โอ้ ดอกนี้สวย That noise, honey, you hear that noise? What kind of noise is that? ลูกชายมาเป็นไม้กันหมา โอ้ย ไม้กัน <laughs> เออ ไม้กันหมา
You over there?
มันสิคือบ่บุนี่พี่น้อง
Yeah, Andy really cannot see it. You like to step on that? Huh, honey?
ฝุ่นป้าร้าน
It's the same. <laughs>
The same area.
Yeah.
ป้าร้านลงไปเก็บข้างล่าง
Huh? Fern, oh yeah, they just come out.
อือฮึ
ขึ้นไปเก็บอันนั้นก็
สิขึ้นมาเก็บพี่ เบิ่งดีๆเด้อเหยียบเด้อล่ะ เบิ่งมันเคยมันขึ้นเด้
ฮะ Yeah, just a moment. Oh yeah, right there. You go pick up over here first, honey.
Can you get it?
They broken.
คล้ายๆโอนนั่น
Oh yeah, don't get it.
อือฮึ
หงายปางงางลงนี่
เอา มาเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งคนที่หงายหลังเด้อบัดนี้
อุ้ยอย่า
<laughs> เอาละเว้ยล้านวิวล้านวิว <laughs> You okay? Come and help Andy PD.
Cannot get up.
<laughs> Come and help the Andy PD get up ลูก <laughs> โอ้ล้านวิวค่ะพี่น้องล้านวิว
ง่าไม้มันหักแหม
เอาค่อยๆปีนขึ้นมา
ง่าไม้หักเว้ยเนาะ
ค่อยปีนขึ้นมาค่อยปีนขึ้นมา
สิตายนำเห็ดกันตอนนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย
พุ่นอ่ะพี่ พุ่นดอกหนึ่งนั่น
แต่ โอ้นะวันเห็นบ่เนี่ย
อือฮึ อือฮึโอ้
กำลังออกอะยังวะ
นี่นี่โอ้ได้หลายดอกเติบ อือ
อะไรเนี่ย โอ้
มีแต่หญ้าดอก
Only one.
บ่พู้นเด้
Yeah, another one.
พุ่นอีกสอง พุ่นอีกสองสามดอก
โอ้โห อยู่ในป่า
หม่องเก่าเฮาสองสามดอก
เจ้าที่ไอ้สาวมันเนี่ยนะ
จ้าหม่องเฮาที่อือฮึเคยมาเก็บนะ You find another one?
Find another one.
Oh, okay.
โอ้ยโคตรโลดอยู่เอาหักซ้ำ
เฮ้ย อ๋อเอ้าดอกนี่คือง่วยแล้วบัดนี้ ดอกนี่ง่วย อือฮึ แสดงว่าน้องบ่เห็นในวังนึงหั้นนะบ่แม่นน้องเตะแล้วบ่ดอกนี่
ใช่
ถึงแม้มันเฒ่าแล้วพี่
มันเข่าไหมล่ะ
โอเคพู้นน่ะดอกหนึ่งอัพ
เข่าอยู่
ข้างหน้านั่น อ่าฮะ
ปังอ่ะ
เออ
แม่นี่ โอ้ยมึงเนี่ย
อ่าฮะ
โอ้ยคุณน่ะหนู
อุ้ย
อันมันเริ่มเทิม
โอ้ ดอกนั้นน้องบ่เห็นเด้นะ
แกเสียลูกแก
Look at that one
The big one.
อ่าฮะ ดอกใหญ่ขนาด ดอกนั้น โอ้พี่น้องเอ้ย
มันกำลังออก
ผู้ใดแคปทันแคปไว้เด้อ
<laughs>
<laughs> หาเบิ่งบ่ได้ง่ายๆเด้ <laughs> โอ้ดอกนั่นแหม
คุณอ่านหนึ่งอีก
เอา
มันสิหล่นตุบลงไปอีกซะ
<laughs> หัวซักลงไปอีกซะ
หัวสักลงอีกซะตายแล้วล่ะ
<laughs> ดอกงามอยู่บ่
โอ๊ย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 
ดอกงามอยู่บ่ คือน่ะ ขาขาวๆอยู่
เสียงยังโจดโหลดอยู่
ติ โอ้ยเทิงเป็นป่า เทิงเป็นป่าเทิงอันนั้นเนาะบัดนี้
ป่าผู้ไหนอยู่ในป่าผู้ไหน
อยู่ในป่าอีก
นะ
<laughs> โอ้คักคักคัก โอ้
ใครเสียดอกนะ
หม่นคักหม่นคักขนาดมื้อนี้ก็ซั่วสิได้กิน
จะเปลี่ยนสิพี่ดีเนาะขนาดฟอดาว โอ๊ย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 
<laughs> มีอีกอยู่บ่ฮึทางนี้
เอาอีกตัวบนบน ผู้นั้นนั่งอยู่ในหันตะวันหกคน
ว่าติ อือฮึ โอ้ยเหยียบโอ้ยเหยียบโอ้ยก้าวความโอ้ยก้าวความโอ้ยเหยียบ อืม พอได้อยู่ มันยังชื้นอยู่แหมพี่
เออแม่น
ปีกายนี่เฮามาเนี่ยมันแห้งกว่านี้
อืม แม่นอยู่อันนี้เป็นเปียกอยู่
เออ
แต่ว่าดอกอันนี้ดอกหัวหนามันซื่อๆดอก
ว่าติ
พูดมันสิมีบ่เนาะ
บ่ถ้าไปเบิ่งต้นพุ่นเอาเฮาอ่ะ โอ้ บ่แม่นมันแห้งแล้วบ่ได้หึ คือดอกใหญ่อาดลาดแท้สองดอก two of them นั่น นี่พี่น้องเห็ดสมอง เห็ดสมองหรือเห็ดมะราว อันนี้อีกดอกหนึ่งสามดอกอยู่นำกัน อือฮึพุ่นอีกดอกหนึ่งลูกพุ่นเห็นบ่ เห็นดอกนั้นบ่ลูก
สายตาดีเลย
นั่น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  ทั้งหนึ่งหาทางออกบ่ได้แล้วพี่น้อง มามามาหมุนมาหมุนมา
เอาเอาเอา
เอาอีกรอบเอาอีกรอบสองพี่น้องอีกรอบสอง
มันหมื่นเนาะ
เอาอีกรอบสองอีกรอบสอง พี่มา สองสามดอกอยู่พี่ จ้า
เอ้ยนี่หนู
บ่ต้องลงไป อ๋อ ผัก
ใบผักกูด
ผักกูด
ใส่
พี่เด้อพี่อู้แล้วเบิ่งดอกนี่เบิ่งดอกนี่ อู้แล้วเบิ่งดอกนี่
ดี
ระวังอันนั้น อือฮึ ดูนะอีกสองดอก
เล่นเถา
นั่นอีกดอกนึงนี่อีกดอกนึงพุ่นอีกดอกนึงเด้อพี่ นี่ อือฮึนั่นก็อีกหนึ่งดอก พี่ก็อีกหนึ่งดอกพี่ ดอกนั้นงามอยู่ นี่ก็อีกดอกนึง
ดอกก็ได้
นี่อีกดอกนึงพุ่นอีกดอกนึง
Jeffrey found that one.
อือฮึ โอ้ดอกนี้ใหญ่ใหญ่งามอยู่ ดอกนี้ อือฮึ
ใส่กันนะ
เด้ทั้งคอนน่ะเห็นบ่
อ๋อมัน เจออะไร
อือฮึ
ทางขอนเนาะ
อือฮึ นี่เอาเบิ่งดู
โอ้ได้อยู่เยอะอยู่แล้วนะ
โอ้ยได้หลายได้หลายดอกอยู่ได้หลายดอกอยู่นี่ อือฮึ
ได้เยอะแล้วนะ บาร์บีคิวโอ้ เจอแล้วบ่
เจอแล้ว มีอยู่ นี่
Jeffrey your mom found
โอ้โอ้เหยียบซะเนาะอยู่ต่อหน้าอยู่ต่อหน้า
โอ้ยโคตรโลดอยู่พี่
หลายดอกเติบอยู่ เหยียบเหยียบเหยียบอยู่ต่อหน้าขาวๆเห็นบ่
จ้าเจเห็นอยู่
เฮ้ย หลายดอกอยู่เด้ล่ะ
น่ะ
เฮ้ยพี่อีกดอกนึงพี่
โอ้โจดโลด
คุณอีกสองดอกพี่อีกดอกนึงสองดอก
Jeff, look at it, so beautiful.
มันก็หลายดอกเติบอยู่เด้ล่ะ
ก็ได้อยู่
นี่อีกดอกนึง
ก็ได้อยู่
โอ้ดอกนี่
โอ้ย
เฮ้ ย
เหมือนเจ้าของช่องเลย
โอ้อัน นั้นคอหักพุ่นล่ะพี่พุ่นล่ะ
อวบอันมาก
เห็นบ่พูดน่ะ เออฮะ
โอ้ยคอมันหัก
จ้าคอหักคอหัก
หักคอหักคอไอ้เทง
อือฮึ
ดูสองอ่ะ
สองดอกจ้าอือฮึ อือฮึ อือฮึ one two three อือฮึ อือฮึลูกพี่อีกสามดอก
ต้นนี้ก็หลาย ด้านข้างบนมันขึ้นลากจ้า
<laughs> ทำไมข้างบนมันขึ้นทำไมข้างบนมันถ่าแล้วบ่ท่านนะ
ข้างบนขึ้น ว่าข้างบนเข้าอะไรสิ
ข้างบนมันที่ขึ้นซากไว้อยู่ข้างล่างอยู่พี่ อู้ต้นนี้มีแต่ดอกขาวๆใหญ่ๆพี่
โอ้ดูดิ
ดูดอกนั้นสิ อู้ต้นนี้มีแต่ ขาขาวๆดอกใหญ่ๆไหมเบิ่งดูล่ะพี่น้อง
อวบ
อือฮึ โอ้โห ว้าว ดูดอกนี้สิ <laughs> ขึ้นอยู่ข้างน้ำ อู้ได้ดอกนั้นดิ นั่นไงดอกนั้นไง ขาวๆต่อหน้าไง เห็นไหม เห็นหรือยัง
โอ้โหมันถึงมาเลย
โอ้โห
แทบบี้เหรอ
ดูสิว้าว พี่อีกดอกนึงพุ่นอีกดอกนึง พี่อีกดอกนึงพี่
ว้าวแซ่บเลยแบบ
มาเอาดอกนี้ก่อนพี่ แล้วค่อยไปเอาดอกพุ่น ดอกนี้ก็สวย พุ่นเอาอีกดอกนึง ขาขาวๆ ห้วย มื้อนั้นลูกพี่คือลงมาอยู่บอกให้เบิ่งเห็ดบ่เห็นติเนี่ยเหรอ
ลูกพี่เลย
ลูกพี่บิว
พี่บิว โอ้ยเราก็ขนาดตาพอดีว่าเบียน
<laughs> บอกว่าเจ้าย่างไปทางนั้นเบิ่งเห็ดให้แหน่เด้อว่าจั่งซี้ดอกบอกแล้วนะ โอ้ย บ่คือตัวนี้แม่ลูกพี่
โอ้ยบ่มีหยัง ขนาดสามดอกสี่ดอก
โอ้
เนี่ย
อ่าฮะโอ้ นึกว่ามันบ่มีน้องก็ เบิ่งอยู่แฮ่งบ่เห็น ตาบ่ดี
อย่าว่าเราจะขึ้นมาอยู่
<laughs> แนวมันคือใบไม้เนาะพี่เนาะ
เออ Yeah, where is it?
Right there.
Underneath the
Up a little bit.
Oh,
Oh, okay.
another one. Next. ต่ำลงมาอีกหน่อยนึง Is that one? No, that is just the leaf, right? นั่นละมองนั่นละเออ มีแต่ใบมันแม่นบ่บ่แม่นใบไม้อ๋อได้หลายเติบอยู่นี่ได้หลายเติบอยู่
เต็มกระตาเลย
คืออยู่คืออยู่ดูสิดูสิดูสิอือฮึเฒ่าโพดบ่ดอกนี่บ่เฒ่าดอก ได้อยู่อือฮึ Wow, what kind is it?
อะไร mushroom
ดำคือลืออยู่
black
ฮะโอ้
บ่แม่นไอ้นั่นว่าเพิ่นเห็ดหูหนู
เฮ้ยมันคือดำคือลืออยู่พี่
เอาก็เห็ดหูหนูดำนะ
ว่าติเบิ่งเห็ดอันนี้แนวนี้
อย่างฟ้าถามคน
เออ อือฮึถาม FC แล้วนี่พี่น้องนี่มันดอกอิหยังนี่ เอามันเห็ดอิหยังว่ามันดอกอิหยังผู้ใดรู้เม่นมาบอกจุลีแหน่เด้อค่ะเด้อแล้วอ่อนฮอดผักบัดนี้พี่น้อง เก็บฮอดผักบัดนี้ซอนผักพะนะ ผักฟันสิงโตเด้อค่ะ นี่กอใหญ่ๆงามๆเลย สวยมากเลย หากมันก็ไปต้มเป็นยาได้ เอาอีหลีเด้อเอากอนั้นเนี่ยนะพี่เสียดายมัน
เอ้ย
กอใหญ่หลาย
ให้หลานป้าขึ้นไปไว้
อือฮึ
โอ้ไปลวกกินกับส้มตำ
อือฮึ
แล้วมันจะอร่อยบ่โอ้ยขายบ่ได้
Where your shotgun look?
โอ้
โอ้ยอ่ะสองกอสั้นก็พอแล้วล่ะสองกอก็อิ่มแล้วกอใหญ่หลายนี่เด้อที่ได้อะพี่น้องเอ้ยกับผักน้ำสองกอนี่กูละเบิ่งเต็มไม้เต็มมืออยู่สองดอกสองสามดอกสองสามดอกอยู่พี่จักกี่เท่าบ่เท่าสี่ดอกเพียพี่พ่ออยู่บ่ทางนั้นน่ะทางนั้นก็ได้หลายดอกอยู่พี่เด้อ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 หนึ่งดอกนี่หนึ่งดอกนี่อยู่ใต้ต้นไม้แล้วก็สองดอกอยู่พุ่น
นี่จะเริ่มขึ้น
จ้า อือฮะเอาอยู่หม้องนี้ก็มีติอือฮะนั่นน่ะพี่นี่ดอกหนึ่งพูนี่
แห้ง
อืม
อันนี้ก็แห้ง
นั่นก็แห้ง
ลด
ดอกนี้ก็แห้งเฮียดอกนั้นได้บ่
ได้เลย
ดอกนี้ได้บ่นี่ ดอกนั้นพอได้อยู่พูดอีกดอกนึง
แดงมันก็สิออกอยู่เด้อบ่นั่นก็ได้
หมองคุณสิพอได้เก็บอยู่หรอกเนาะเบิ่งทรงอ่ะ ผู้ภาคกับเมียค่ะพี่น้อง
ภาคสาวภาคสาวแม่
ผู้ ภาคสาวหาบสาวเฮยจ้ะ ดอกนี้ได้บ่ดอกนี้ได้บ่
แห้งแล้วโอเค ได้
ได้อยู่โอเค
แห้ง
ดอกนั้นได้บ่พุ่นน่ะ ดอกนั้นได้บ่ ดอกนั้นได้บ่
โอเค
นั่น เบิ่งดู ดอกนั้น เบิ่งดอกนี้ดู ดอกนี้เบิ่งดอกนี้เฮาว่า ได้บ่ดอกนี้เฮาว่า โอ้ดอกนี้ใครอยู่นี่
แห้งเนาะ
แห้ง ย่านมาบ่ทันอยู่บ่ทันอีหลี แห้งก่อน
แห้ง
โอ้ โอ้
แห้งว่าคุณนี่
นี่ดอกน้อยๆอยู่พี่
ปฏิเขาแต่เขาตะโพบ่เนาะ
จ้า
อุ้ยโน่น้อง
ดอกน้อยๆอยู่เนาะ
น้องอันนี้ดอกใหญ่
ติ
จับไปมันผู้รู้อยู่พอดีมันกำลังสิขึ้นนะไหม
พร้อมที่ขึ้นติพี่ เอาแนมดีๆ
เคลียร์เบิ่งเอา โมกโกกอยู่
ดีเลย
พุ่นน่ะ
โอ้ย เมืองโอ้
งามจัง
ฮะ เอาแค่เบิ่งดีๆเอาดอกนี้น้อยๆนึง
กำลังขึ้น มันกำลังโมกโกกขึ้น เดี๋ยวมันอยู่
นี่อีกหนึ่งดอกนี่อีกหนึ่งดอก
หัวหน้ามันขึ้นก่อน
นี่
นั่น
หัวก็ที่ขึ้นพี่หัวก็ที่ขึ้น
โอ้แม่มันกำลังขึ้น2 อาทิตย์พืช
เบิ่งดีๆย่านเหยียบเพราะมีหยังดอก
โอ้พี่ดอกบักใหญ่น่ะ
คุณดอกบางใหญ่ติ โอ้ดอกนั้นใหญ่น่ะ เคลียร์เบิ่งดีๆซะนะ
เออกำลังขึ้น แต่บ่คันคนได้ใบตองอยู่ไหม
โอ้ผู้อยู่อยู่นั่นแม่นบ่นอนน่ะมัน เดินพี่ก็หลายแต่ว่าหัวก็ขึ้นไง
เออมันก็ขึ้นไหม
นี่นี่
บ่ทันได้ขึ้นหรอกนะคะ
นี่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 
เออนั่นน่ะเห็นบ่เขาก็จะมายกแง่
พร้อมขึ้นพร้อมขึ้น กำลังงามๆอยู่
เออกำลังบ่ ก็ไอ้นั่น
โอ้ดอกมันยังน้อยๆอยู่แม่
แต่ดอกหัวหนาม
ดอกมันยังน้อยๆอยู่ ต้นนี้ดอกอ้อๆ
เริ่มสิออก
สวัสดี
ดอกหัวหนามัน
นี่ก็ดอกนึงนี่
โน่นนะ
อู้ดอกนั่น ว้าวมึงดอกนั่นมึงดอกนั่น
เนี่ยมันจะโผล่ขึ้นมาเลย
นี่เด้พี่
เพราะว่าไอ้ น่ะเห็นบ่
โอ้มึงดอกนั่นมึงดอกนั่นอู้
นี่
ว้าว
ว้าว
ฮะ
โอ้โห
เฮ้อ โพโว
ยัง
กันอยู่บ่ น้อยก็กัน
กำลังโผล่ขึ้นมาเนี่ย
อ๋อฮะ ซุ้มนี่ละซุ้มดอกใหญ่ๆละน้องว่าเนาะ
เออเนี่ย
ซุ้มเดียวกันละดอกใหญ่ๆละพี่น้องว่า
นี่แหละ เนี่ย
นี่นี่นี่ ว้าว ดอกใหญ่มาก
ยังเบิ่งบ่หลายเลย
พร้อมสิคือเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่ง
มันกำลังขึ้นมาสินะ
ฮะ
เนี่ย
โอ้
มองเห็นบ่
พูดอ่ะ
เนี่ย
โอ้ดอกใหญ่ สองดอกนี่น้ำกัน สองดอกหม้อ <laughs> สองดอกหม้อ
เติมดอก
โอ้ อุ้ยงามๆอยู่เลยขาขาวๆอยู่
มัน ว่าจะขึ้นนะ
ฮะ โอ้ว้าว อือฮึ ต่อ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 
นี่นี่ดู ดู
โอ้
สามดอก
เฮีย
หน้ามันว่าจะขึ้นแล้ว
โอ้ ตัวอ่อนนี่
มันจะขึ้นอยู่แถวนี้ เห็นว่าต้นไม้มันยังบ่อยนะ
มี FC ถามอยู่ว่ามันแซ่บอีหลีบ่ว่าซั่น มันแพงมันแซ่บอีหลีบ่ว่าซั่นเพิ่นว่านะ อือฮึ แพงก็แซ่บอีหลีนี่แหล้ว
สเต็กเนาะเป็นไงแล้วมาขนาด
แม่น อือฮึ ผัดใส่เนยใส่สเต็กอันนี้เป็นคือยังมูยุแท้พี่ มีบ่บ่มี
เห็นบ่มันออก
ต้องพีเบิ่งแบบนี้แหละ
เออ
เพราะว่า
มันบ่ทันขึ้นปานใด
มันขึ้นอยู่ใต้ใบไม้แห้ง
ดอกอันนี้มันบ่ได้ ดอก
มาพอแล้วล่ะค่ะพี่น้อง
พอแล้วค่ะ
พอแล้วพอแล้วอิ่มแล้วว่าซั่น
พอแล้ว
<laughs> อิ่มแล้วว่าซั่น <laughs> นี่ เนาะพี่น้องเนาะว่าซั่นกับคลิปนี้ก็เสียไว้ซ้ำนี่ละค่ะเดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุก Subscribe ด้วยค่ะพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
อ้อคอน สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย